สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Next Chapter Just ครับ ผมอยากจะถามคำถามที่อาจจะฟังดูแปลกสักหน่อย ครั้งสุดท้ายที่คุณรู้สึกเบื่อจริง ๆ เนี่ยคือเมื่อไหร่ครับ ไม่ใช่แค่เบื่อหน่ายกับงานนะ แต่คือความรู้สึกเบื่อแบบคลาสสิก ความรู้สึกของการไม่มีอะไรทำ การนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างไร้จุดหมาย หรือการปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปเรื่อยเปื่อยสำหรับคนส่วนใหญ่ที่ใช้ชีวิตอยู่ในปี สองพันยี่สิบห้า ความรู้สึกนี้แทบจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใกล้สูญพันธุ์ไปแล้วครับ วินาทีที่เราต้องยืนรอลิฟต์ เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไถฟีด ช่วงเวลาที่เราต้องนั่งรถเดินทาง เราใส่หูฟังเพื่อฟังพอดแคสต์ แม้กระทั่งตอนที่เราเข้าห้องน้ำเราก็ยังต้องมีหน้าจอไปเป็นเพื่อน เราได้กลายเป็นนักบริโภคข้อมูลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรากำลังทำสงครามกับความว่างเปล่าทุกรูปแบบ และเรามองว่าความเบื่อคือศัตรู คือสภาวะที่ไร้ประโยชน์และต้องถูกกำจัดให้เร็วที่สุด ด้วยสิ่งกระตุ้นชนิดใดชนิดหนึ่ง แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่าเรากำลังเข้าใจผิดอย่างมหันต์ล่ะครับ ถ้าผมจะบอกว่าศัตรูที่เราพยายามวิ่งหนีมาโดยตลอดนั้น แท้จริงแล้วคือพันธมิตรที่ทรงพลังที่สุดของความคิดสร้างสรรค์ และการค้นพบตัวเอง ถ้าผมจะบอกว่าการที่เราไม่เคยเบื่อเลย คือสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกหมดไฟ ไม่มีแรงบันดาลใจและหลงทาง วันนี้เราจะมาทำในสิ่งที่สวนกระแสที่สุด เราจะมาเชิดชูและทำความเข้าใจในคุณค่าของความเบื่อ เราจะไม่ได้มาบอกให้คุณทำอะไรเพิ่มนะครับ แต่จะมาบอกให้คุณทำน้อยลง เราจะมาเจาะลึกถึง สาม เหตุผลสำคัญทางวิทยาศาสตร์ที่ว่าทำไมการอนุญาตให้ตัวเองได้เบื่อ ถึงเป็นประตูที่เปิดไปสู่ไอเดียที่ยอดเยี่ยมที่สุด การแก้ปัญหาที่เฉียบคมที่สุด และการเข้าใจในตัวเองที่ลึกซึ้งที่สุด นี่คือการเดินทางที่จะปลดปล่อยคุณจากการเสพติดความยุ่งเหยิง และนำคุณกลับคืนสู่พื้นที่ว่างภายในจิตใจ ที่ซึ่งปัญญาที่แท้จริงกำลังรอที่จะถือกำเนิด ถ้าคุณพร้อมที่จะหยุดเติม และเริ่มต้นเรียนรู้ศิลปะแห่งการเว้นว่าง เพื่อค้นพบสมบัติที่ซ่อนอยู่ในความว่างเปล่านั้น มาร่วมเดินทางสู่ความเบื่อที่สร้างสรรค์ไปพร้อมกันครับ ก่อนที่เราจะไปดูประโยชน์ของความเบื่อ เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมการอยู่เฉยๆ ถึงได้กลายเป็นเรื่องที่ยากและน่าอึดอัดสำหรับเราในยุคนี้ หนึ่ง. สมองที่ถูกแฮ็กด้วยโดปามีน The Hijack Dopamine Loop สมองของเรามีระบบการให้รางวัลที่ขับเคลื่อนด้วยสารเคมีที่ชื่อว่าโดปามีน ในอดีตเราจะได้รับโดปามีนเมื่อทำสิ่งที่จำเป็นต่อการอยู่รอด เช่น การกินอาหารอร่อย หรือการได้รับคำชมจากคนในเผ่า แต่ในปัจจุบันสมาร์ทโฟนและโซเชียลมีเดียได้กลายเป็นเครื่องปั๊มโดปามีนราคาถูกที่ทำงานตลอดเวลา ทุกการไลค์ทุกการคอมเมนต์ ทุกการแจ้งเตือนคือโดปามีนช็อตเล็กๆ ทุกการไถฟีดเพื่อเจอวิดีโอใหม่ๆ ก็คือการหมุน slot machine ที่ให้รางวัลกับสมองของเราอย่างไม่สิ้นสุด เราได้ฝึกสมองของเราให้เสพติด การได้รับสิ่งแปลกใหม่ และการกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับความเบื่อ ซึ่งเป็นสภาวะที่ปราศจากสิ่งกระตุ้นใหม่ๆ สมองของเราจึงเข้าสู่สถานะถอนยา มันจะรู้สึกกระสับกระส่าย อยู่ไม่สุข และโหยหาสิ่งกระตุ้นอย่างรุนแรง สอง. วัฒนธรรมที่เชิดชูความ productive the cult of productivity เราอยู่ในโลกที่ตอกย้ำอยู่เสมอว่า เวลาคือเงิน ทุกวินาทีต้องใช้อย่างคุ้มค่า ความยุ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสำคัญ และการอยู่เฉยๆ ถูกตีความว่าเป็นความขี้เกียจและการเสียเวลา เราจึงรู้สึกผิดกับตัวเอง เมื่อเราไม่ได้ทำอะไรบางอย่างที่มีผลผลิต เรากลัวที่จะถูกมองว่าเป็นคนไม่เอาไหน เราจึงต้องเติมทุกช่องว่างในตารางเวลาของเราให้เต็ม แม้กระทั่งเวลาพักผ่อน เราก็ยังต้องฟังพอดแคสต์เพื่อพัฒนาตัวเอง สาม. ความกลัวที่จะต้องอยู่กับตัวเอง the fear of being alone with our thoughts และนี่คือเหตุผลที่ลึกซึ้งที่สุด ความวุ่นวายและสิ่งรบกวนจากภายนอก คือเกราะป้องกันที่สมบูรณ์แบบ ที่ช่วยให้เราไม่ต้องเผชิญหน้ากับความวุ่นวายที่อยู่ภายใน เราใช้เสียงเพลง หน้าจอและความยุ่งเหยิง เพื่อกลบเสียงของความกังวล ความไม่มั่นคง และคำถามที่น่าอึดอัดใจเกี่ยวกับชีวิตของเรา การอยู่เฉยๆในความเงียบจึงน่ากลัว เพราะมันหมายถึงการที่เราต้องนั่งลงสนทนากับตัวเองอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนพยายามหลีกเลี่ยงมาทั้งชีวิต เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า ความเบื่อถูกทำให้กลายเป็นปีศาจได้อย่างไร เราก็จะเริ่มเห็นว่า การกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน คือการกระทำที่ปฏิวัติและปลดปล่อยอย่างแท้จริง
เหตุผลข้อแรกและเป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งที่สุด คือความเบื่อคือกุญแจที่ใช้สตาร์ทเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและลึกลับที่สุดในสมองของเราทำความรู้จักกับ Default Mode Network หรือ ดี เอ็ม เอ็น นักประสาทวิทยาได้ค้นพบว่าสมองของเรามีโหมดการทำงานหลักๆ อยู่ สอง โหมด คือ Task Positive Network หรือ ที พี เอ็น คือโหมดที่ทำงานเมื่อคุณจดจ่อกับงานที่อยู่ตรงหน้า เช่น การตอบอีเมล การแก้โจทย์เลข หรือการขับรถ สมองของคุณกำลังโฟกัสอยู่กับโลกภายนอก Default Mode Network หรือ ดี เอ็ม เอ็น คือโหมดที่ทำงานเมื่อคุณไม่ได้จดจ่อกับงานอะไรเลย เมื่อคุณปล่อยให้จิตใจล่องลอย หรือพูดง่ายๆก็คือ เมื่อคุณเบื่อ สมองของคุณจะสับสวิตช์มาที่โหมดนี้โดยอัตโนมัติ ดี เอ็ม เอ็น คือห้องประชุมลับของสมอง ในขณะที่คุณคิดว่าสมองกำลังพักผ่อน แท้จริงแล้ว ดี เอ็ม เอ็น กำลังทำงานอย่างหนัก มันกำลังทำในสิ่งที่น่าทึ่ง มันกำลังเดินทางข้ามเวลา ดี เอ็ม เอ็น คือส่วนที่ทำงานเมื่อเรานึกถึงอดีต และจินตนาการถึงอนาคต มันคือการนำเอาความทรงจำและบทเรียนจากอดีต มาจำลองสถานการณ์เพื่อวางแผนสำหรับอนาคต มันกำลังทำความเข้าใจผู้อื่น ดี เอ็ม เอ็น คือศูนย์กลางของความเห็นอกเห็นใจ มันทำงานเมื่อเราพยายามจะเดาว่าคนอื่นกำลังคิดหรือรู้สึกอย่างไร และที่สำคัญที่สุดคือ มันกำลังเชื่อมโยงความคิดหรือ connecting ideas ดี เอ็ม เอ็น คือนักเชื่อมโยงของสมอง มันจะหยิบเอาข้อมูลที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกันเลย จากลิ้นชักในสมองของคุณ เช่น ความรู้จากหนังสือที่อ่านเมื่อ สาม ปีก่อน บทสนทนาที่เพิ่งคุยกับเพื่อน ภาพที่เห็นระหว่างทาง แล้วเอามันมาผสมผสานและเชื่อมโยงกัน จนเกิดเป็นไอเดียใหม่ หรือความเข้าใจใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ความคิดสร้างสรรค์ที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการบังคับให้คิด แต่เกิดจากการปล่อยให้ ดี เอ็ม เอ็น ได้ทำงานของมันอย่างอิสระในสภาวะของความเบื่อ ผลกระทบของการไม่เคยเบื่อ เมื่อคุณเติมทุกวินาทีของชีวิตด้วยสิ่งกระตุ้นจากภายนอก คุณกำลังปิดสวิตช์และขัดขวางการทำงานของ ดี เอ็ม เอ็น อยู่ตลอดเวลา คุณกำลังปิดห้องประชุมลับของสมอง และไม่เคยอนุญาตให้นักเชื่อมโยงความคิดที่เก่งที่สุดของคุณได้ทำงานเลย นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคุณถึงรู้สึกสมองตื้อ ไม่มีไอเดียใหม่ๆ และไม่สามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ วิธีการเปิดสวิตช์ ดี เอ็ม เอ็น ภาคปฏิบัติ จงวางแผนให้มีช่วงเวลาที่ไม่ได้วางแผน จัดสรรช่วงเวลาว่างเปล่าลงไปในปฏิทินของคุณ อาจจะแค่ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีต่อวัน ที่คุณจะไม่ทำอะไรเลย แค่นั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง หรือนอนเล่นบนพื้น ทำกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้สมอง ดี เอ็ม เอ็น จะทำงานได้ดีที่สุดเมื่อคุณทำกิจกรรมที่ซ้ำซากและเป็นอัตโนมัติ เช่น การอาบน้ำ นี่คือเหตุผลที่ไอเดียดีๆ มักจะมาตอนอาบน้ำ การล้างจาน การพับผ้า การเดินเล่นในเส้นทางที่คุ้นเคย การขับรถในเส้นทางตรงๆ ยาวๆ การอนุญาตให้ตัวเองได้เบื่อ คือการเปิดโอกาสให้อัจฉริยะที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณได้เริ่มทำงาน เหตุผลข้อที่ สอง นั้นเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง นั่นคือความเบื่อคือสภาวะที่บังคับให้คุณต้องสร้างความหมายและความน่าสนใจขึ้นมาด้วยตัวของคุณเอง ปัญหาของเราคือ วัฒนธรรมแห่งการบริโภค the culture of consumption เราอยู่ในโลกที่การเป็นผู้รับนั้นมันง่ายกว่าการเป็นผู้สร้างหลายเท่า เมื่อเรารู้สึกเบื่อทางออกที่ง่ายที่สุดคือการบริโภค บริโภคซีรีส์บน Netflix บริโภคคอนเทนต์บน TikTok บริโภคเรื่องราวชีวิตของคนอื่นบน Instagram เรากลายเป็นผู้บริโภคที่เฉื่อยชา ที่รอคอยให้คนอื่นมาป้อนความบันเทิงและความน่าสนใจให้กับเรา ซึ่งเป็นสภาวะที่สบาย แต่ก็ไม่เติบโต ความเบื่อในฐานะสุญญากาศที่ต้องถูกเติมเต็ม นักเขียนชื่อดังนีลเกแมนเคยกล่าวไว้ว่า ไอเดียมาจากการเบื่อ เมื่อคุณปฏิเสธที่จะเติมเต็มความว่างเปล่านั้นด้วยสิ่งกระตุ้นจากภายนอก จิตใจของคุณจะเข้าสู่สภาวะสุญญากาศ และโดยธรรมชาติแล้ว จิตใจของมนุษย์เราเกลียดสุญญากาศ มันจะพยายามสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อเติมเต็มช่องว่างนั้น คุณอาจจะเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ รอบตัวที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน คุณอาจจะเริ่มได้ยินบทสนทนาในหัวของตัวเอง และคุณอาจจะเริ่มรู้สึกถึงแรงกระตุ้นที่จะทำอะไรบางอย่าง จากผู้บริโภคสู่ผู้สร้างสรรค์ ความเบื่อคือจุดเปลี่ยนที่จะผลักดันคุณจาก การดูหนังไปสู่การคิดพล็อตเรื่องของตัวเอง การฟังเพลงไปสู่การทำทำนองเพลงของตัวเอง การอ่านบทความไปสู่การเขียนความคิดของตัวเอง การมองปัญหาไปสู่การจินตนาการถึงทางแก้ปัญหา ตัวอย่างจากประวัติศาสตร์ เจ เค Rowling ได้ไอเดียเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ขึ้นมา ในขณะที่เธอกำลังนั่งเบื่อเบื่อๆอยู่บนรถไฟที่ล่าช้า เธอไม่มีปากกาและกระดาษ เธอจึงทำได้แค่ปล่อยให้จินตนาการของเธอทำงานอย่างอิสระเป็นเวลา สี่ ชั่วโมงเต็ม ถ้าในวันนั้นเธอมีสมาร์ทโฟน โลกของเราอาจจะไม่มีแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้ วิธีการฝึกอดอาหารจากสิ่งกระตุ้นราคาถูกภาคปฏิบัติ การเดินทางที่ปราศจากหูฟัง ลองเดินทางไปทำงานหรือเดินเล่นโดยไม่ฟังเพลงหรือพอดแคสต์ ให้คุณลองฟังเสียงของเมือง เสียงความคิดของคุณ และปล่อยให้จิตใจล่องลอย การรอคอยที่ปราศจากหน้าจอ ครั้งต่อไปที่คุณต้องรอคิว รอเพื่อน หรือรออาหาร ให้คุณต่อต้านแรงกระตุ้นที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ให้คุณลองแค่นั่งอยู่ตรงนั้น สังเกตผู้คน สังเกตสภาพแวดล้อม พกสมุดบันทึก ไม่ใช่โทรศัพท์ เมื่อคุณต้องไปนั่งที่ไหนคนเดียว ให้พกสมุดบันทึกเล่มเล็ก ๆ ไปด้วย เมื่อความเบื่อเริ่มทำงานและไอเดียเริ่มผุดขึ้นมา คุณจะได้มีที่จับหายให้มัน การบังคับตัวเองให้อดอยากจากสิ่งกระตุ้นราคาถูก คือการบังคับให้เชฟที่อยู่ในตัวคุณ ต้องลุกขึ้นมาปรุงอาหารที่สร้างสรรค์ และเป็นของคุณเอง
และเหตุผลสุดท้ายที่อาจจะลึกซึ้งและมีความหมายที่สุดคือ ความเบื่อ คือกระจกที่สะท้อนให้เห็นถึงความปรารถนาที่แท้จริง และเป็นเข็มทิศที่ชี้ไปยังเป้าหมายที่มีความหมายสำหรับคุณ ปัญหาของเรา คือเป้าหมายที่ถูกยืมมา borrowed goals ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงของคนอื่น เรามักจะรับเอาเป้าหมาย และนิยามความสำเร็จของคนอื่นมาเป็นของตัวเองโดยไม่รู้ตัว เราเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จจากการเป็นยูทูบเบอร์ เราก็เลยอยากจะเป็นบ้าง เราเห็นเพื่อนมีรถหรู เราก็เลยตั้งเป้าหมายที่จะมีบ้าง เรากำลังไล่ตามเป้าหมายที่อัลกอริทึมหรือสังคมเลือกให้เรา ซึ่งบ่อยครั้งที่มันไม่ได้สอดคล้องกับเสียงที่อยู่ข้างในของเราจริง ๆ ความเบื่อในฐานะเครื่องจับเท็จ สิ่งที่คุณคิดถึงในตอนที่คุณไม่มีอะไรให้คิด คือสิ่งที่สำคัญกับคุณอย่างแท้จริง เมื่อคุณอนุญาตให้ตัวเองได้เบื่อ และปล่อยให้จิตใจล่องลอยไปอย่างอิสระ ให้คุณลองสังเกตดูว่า จิตใจของคุณมันมักจะลอยกลับไปที่เรื่องไหนบ้าง มันลอยกลับไปที่ไอเดียธุรกิจที่คุณเคยคิดเล่น ๆ ไว้หรือไม่ มันลอยกลับไปที่ความสัมพันธ์ที่คุณยังคงเป็นห่วงอยู่หรือไม่ มันลอยกลับไปที่คำถามเกี่ยวกับความหมายของชีวิต ที่คุณยังหาคำตอบไม่ได้หรือไม่ หรือมันลอยกลับไปที่ความทรงจำของกิจกรรมบางอย่าง ที่เคยทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริงหรือไม่ หัวข้อเหล่านั้นที่จิตใจของคุณเลือกที่จะกลับไปหาเอง โดยไม่มีใครบังคับ คือลายแทงที่ชี้ไปยังขุมทรัพย์แห่ง passion และเป้าหมายที่เป็นของคุณจริง ๆ ตัวอย่างของนักคิด นักปรัชญาและนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์หลายคน ไม่ได้ค้นพบทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่ในห้องแลบที่วุ่นวาย แต่ค้นพบมันในขณะที่กำลังเดินเล่นอย่างไร้จุดหมาย อย่างเช่นอริสโตเติล หรือในขณะที่กำลังพักผ่อนอยู่ใต้ต้นแอปเปิลอย่างเช่นนิวตัน เพราะในช่วงเวลาที่เบื่อเหล่านี้เอง ที่จิตใต้สำนึกของพวกเขาได้มีโอกาสทำงาน และผลักดันปัญหาที่พวกเขาหมกมุ่นอยู่จริง ๆ ขึ้นมาระดับจิตสำนึก วิธีการใช้ความเบื่อเป็นเข็มทิศ ภาคปฏิบัติ พกเครื่องจับไอเดียติดตัวเสมอ ไม่ว่าจะเป็นสมุดโน้ตเล็ก ๆ หรือแอปบันทึกเสียง เพราะช่วงเวลาแห่งความเบื่อ มักจะนำมาซึ่งช่วงเวลาแห่งความกระจ่างช่างที่ไม่คาดฝัน หน้าที่ของคุณคือการเตรียมพร้อมที่จะบันทึกมันไว้ทำการทบทวนความคิดที่ล่องลอย หลังจากที่คุณได้มีช่วงเวลาที่เบื่อ ให้คุณลองใช้เวลา สองถึงสาม นาทีทบทวนดูว่า เมื่อกี้ฉันคิดถึงเรื่องอะไรบ้าง แล้วจดหัวข้อเหล่านั้นไว้ เมื่อคุณทำแบบนี้ซ้ำๆ คุณจะเริ่มเห็น pattern และธีมที่ชัดเจน ซึ่งจะบอกคุณได้ว่าอะไรคือสิ่งที่จิตใจของคุณให้ความสำคัญอย่างแท้จริง การกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความเบื่อ คือการกล้าที่จะฟังเสียงที่แท้จริงของตัวเอง ท่ามกลางเสียงรบกวนของโลกภายนอก ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้ท้าทายปีศาจที่น่ากลัวที่สุดในยุคสมัยนี้ และเราก็ได้ค้นพบว่า แท้จริงแล้ว ความเบื่อคือเทพธิดาแห่งความคิดสร้างสรรค์ที่ปลอมตัวมา เราได้เรียนรู้ สาม เหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมความเบื่อถึงเป็นประตูสู่ปัญญา หนึ่ง. มันเปิดสวิตช์ Default Mode Network เครื่องยนต์ความคิดสร้างสรรค์ของสมอง สอง. มันบังคับให้เราเปลี่ยนจากผู้บริโภค ให้เป็นผู้สร้างสรรค์ และ สาม. มันทำหน้าที่เป็นเข็มทิศที่ชี้ไปยังตัวตนที่แท้จริงของเรา สิ่งที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ ในโลกที่ทุกคนต่างพยายามที่จะเพิ่ม เพิ่มข้อมูล เพิ่มกิจกรรม เพิ่มสิ่งกระตุ้น บางทีกลยุทธ์ที่ฉลาดที่สุดอาจจะเป็น การเรียนรู้ที่จะลด คือการสร้างพื้นที่ว่างขึ้นมาในชีวิตและจิตใจของเราเอง ลองนึกภาพว่าจิตใจของคุณคือผืนผ้าใบครับ ในทุกๆวันเราอนุญาตให้คนอื่น ทั้งแอปพลิเคชัน โฆษณาและข่าวสาร มาสาดสีลงบนผืนผ้าใบของเราอย่างไม่หยุดยั้ง จนในที่สุด มันก็กลายเป็นภาพที่เละเทะ สับสน และไม่เป็นของเรา การโอบกอดความเบื่อก็คือ art of การเช็ดผืนผ้าใบนั้นให้กลับมาขาวสะอาดอีกครั้ง มันคือการสร้างพื้นที่ว่างที่น่าอึดอัดในตอนแรก แต่ก็เปลี่ยนไปด้วยความเป็นไปได้ และในพื้นที่ว่างนั้นเอง ที่ศิลปินที่แท้จริงซึ่งอยู่ข้างในตัวคุณ จะได้มีโอกาสหยิบพู่กันขึ้นมา แล้ววาดภาพที่เป็นของคุณอย่างแท้จริง บทต่อไปของชีวิตคุณ อาจจะไม่ได้เริ่มต้นจากการทำอะไรเพิ่ม แต่อาจจะเริ่มต้นจากการอนุญาตให้ตัวเองได้ไม่ทำอะไรเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Just หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมอบแรงบันดาลใจให้คุณได้กลับไปคืนดีกับความเบื่อของคุณอีกครั้ง เราอยากเห็นการเริ่มต้นของคุณ คอมเมนต์บอกเราได้ไหมครับว่า มีกิจกรรมอะไรในชีวิต ที่คุณมักจะใช้สิ่งกระตุ้นเข้ามาเติมเต็ม เช่น ฟังเพลงตอนล้างจาน แล้วคุณจะลองท้าทายตัวเอง ให้ทำมันในความเงียบดูสักครั้งในสัปดาห์นี้สำหรับวันนี้ขอให้ความว่างเปล่าของคุณนำมาซึ่งความเต็มเปี่ยม สวัสดีครับ